นักเรียนเห็นหน้าจอคุณครูไหม
เห็นค่ะ
เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคนที่ คุณรู้แหละบางคนก็ไม่ได้เอาหนังสือมาใช่ไหมคะ มีใครไม่มีหนังสือบ้างมีไหม
เห็นนะคะ
เห็นไหมตอนนี้เห็นไหมลูก
เห็นว่า
เห็นหน้าจอ เห็นหน้าจอคุณครูนะ โอเค เดี๋ยวเราดูจากหน้าจอนี้พร้อมกัน
ไม่ได้มันเล็กลูกเบอร์สอง
นะ ตอนนี้ปิดไมค์ก่อน ฟังครูแป๊บหนึ่ง ปิดไมค์ฟังครูแป๊บหนึ่งนะคะ เสียงมันรบกวนเยอะนะ วันนี้เราจะเริ่มนะคะ เรื่องจุดเส้นตรงนะคะ ส่วนของเส้นตรง ระนาบ และก็รังสีนะคะ เราจะมาเริ่มจากจุดเส้นตรง แล้วก็ส่วนของเส้นตรงกันก่อนนะคะ โอเค นักเรียนดูในรูป เขาบอกว่ารูปนี้นะคะ รูปนี้มีต้นไม้และรถถูกไหมคะ รูปนี้ใช้จุดแสดงตำแหน่งของต้นไม้และรถนะคะ เมื่อเขียนจุดแล้วตั้งชื่อจุดโดยเขียนตัวอักษรกำกับนะคะ เขาเขียนแทนทอทหารเนี่ย ทอทหารนะคะ แทนแสดงตำแหน่งของต้นไม้ นะคะ จุดทอแทนตำแหน่งของต้นไม้ จุดนอแสดงตำแหน่งของรถนะคะ มาดูนี่ เส้นตรงนะลูกนะคะ เส้นตรงเกิดจากจุดเรียงต่อกันทั้งสองข้างอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เขียนแสดงด้วยหัวลูกศร แบบนี้เราเรียกว่าเส้นตรงนะคะ คือมีเส้นแล้วก็มีหัวลูกศรทั้งสองข้างนะคะ เราเรียกว่าเส้นตรง นะคะ ทีนี้การเขียนชื่อนะคะ เขาบอกว่าเขียนชื่อจุดสองจุดตรงส่วนใดของเส้นตรงก็ได้นะคะ ตรงนี้เขียนชื่อนะ การอ่านชื่อจะอ่านชื่อจุดอ่านตามชื่อจุดทั้งสอง เริ่มต้นจากจุดใดก็ได้นะคะ ในรูปนี้คือเส้นตรงคอจอ นะคะ หรือเราจะเรียกว่าเส้นตรงจอคอก็ได้ นะ จะคอจอหรือจอคอก็ได้นะคะ สัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์เส้นตรงคอจอนะคะ เขียนแสดงด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ นะ คอจอแล้วก็มีเส้นตรงอยู่ด้านบน นะคะ หรือสัญลักษณ์จอคอแล้วมีเส้นตรงอยู่ด้านบน นะคะ นี่คือการเขียนสัญลักษณ์เส้นตรงนะคะ ต่อไป ส่วนของเส้นตรงนะคะ อันนี้เราเรียกว่าส่วนของเส้นตรงจะไม่มีลูกศรอยู่ตรงปลาย นะ คือเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลายทั้งสองด้านทั้งสองข้างนะคะ นะมีจุดที่ปลายทั้งสองข้างนะคะ ส่วนของเส้นตรงก็มีชื่อนะเราก็เขียนตัวอักษรลงไปจะเป็นตัวอักษรไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ การอ่านชื่อจะอ่านชื่อตามจุดปลายนะคะอันนี้เราเรียกว่าเส้นตรงอันนี้เราเรียกว่าส่วนของเส้นตรงพม นะหรือจะอ่านว่าส่วนของเส้นตรงมพก็ได้นะคะ การเขียนสัญลักษณ์ลูกมาดูนะคะการเขียนสัญลักษณ์ดูตรงนี้ นะเขียนสัญลักษณ์แบบนี้นะคะพม แล้วมีขีดอยู่ด้านบน นะคะหรือจะแสะเขียนแทนด้วยมพ นะแล้วมีขีดอยู่ด้านบนก็ได้นะคะเขียนสลับกันได้ นะ จุดเส้นตรงส่วนของเส้นตรงนะคะเป็นรูปเรขาคณิต นะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่207เปิดหน้า207นะคะ
ตุ้มครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
ครับ เปิดเสียงไว้ด้วยก็ได้เข้าห้องน้ำอ่ะ จะได้เดี๋ยวจะได้ไม่งงนะคะเปิดหน้า207นะคะ จะมีแบบฝึกหัดนะลูกเดี๋ยวคุณครูให้ทำแบบฝึกหัดนะคะเป็นการบ้านนะแต่เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะดูข้อที่1ก่อนนะอ่านชื่อรูป นะคะอ่านชื่อรูปให้นักเรียนทำแบบนี้ ข้อ1เนี่ยให้นักเรียนวาดรูปด้วยลูกลงไปในสมุด นะคะ วาดรูปแล้วทำแบบนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างนะข้อที่1นะนักเรียนก็วาดรูปแบบนี้นะคะ นักเรียนวาดรูปแบบนี้นะคะ ขอกับกอ เดี๋ยวคุณครูวาดยากมากเลย
ทำไรวะ
แล้วเขาบอกว่าให้อ่านชื่อรูปใช่ไหมลูกนักเรียนก็อ่านชื่อนะคะอันนี้อ่านว่าอะไรคะข้อที่1อ่านว่าอะไรลูก
คอกอครับ
กอครับ
มันเป็นเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรง
กอค่ะ
ส่วน
ส่วนของเส้นตรงค่ะส่วนค่ะ
ของส่วนเส้นตรง
มีลูกศรที่ปลาย มีลูกศรที่ปลายเนี่ย มีลูกศรที่ปลายทั้งสองข้าง เราเรียกว่าอะไรคะ เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรง
เส้นตรง
เส้นตรงอะไรคะ
ของเส้นตรง ของเส้นตรงค่ะเส้นตรงของก
เส้นตรงขอกอ หรือใครจะเขียนเส้นตรงกอขอก็ได้นะคะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเรียนเขียนลงไปเลยว่า เส้น ตรง
เขียนแบบนี้เลยใช่ไหม
ขอกอ แล้วเขียนแสดงสัญลักษณ์ให้หน่อย แสดงด้วยสัญลักษณ์ เขียนแบบนี้ แสด
ลูกศรอยู่ไหนครับ
ง เส้นตรงขอกอ แสดงด้วย สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ขอกอ แล้วมีเส้นตรง สัญลักษณ์เส้นตรงอยู่ด้านบนแบบนี้ ทำได้ไหม นะคะ
ได้ค่ะ
โอเค
ได้ครับ
โอเค
ได้ค่ะ
อ่ะ ทีนี้นักเรียนวงนะคะ นักเรียนวงนะ โอเค คุณครูให้ทำข้อ ข้อ1ทำไปแล้วนะ ทำข้อ2ทำข้อ5
ข้อหก
ข้อ6แล้วก็ข้อ7ลูก ข้อ7ทำยังไง มันไม่ใช่ส่วนของเส้นตรง ทำยังไง มันไม่เป็นเส้นตรง อ่านว่าอะไรคะ ข้อ7ใครรู้บ้างอ่านว่าอะไร
เส้นปะปะ
มีเส้นปะเหรอลูก อันนี้มีแต่จุดถูกไหม นะคะ นักเรียนก็อ่านว่าจุดอะไรบ้างคะ มีจุดอะไรบ้าง
จุดมสอง
จุด หรือเปล่าคะ
จุดนอ จุด
จุดม
มอ แล้วก็จุดสอ
จุดสอ
แค่นี้ นะ ไม่ต้องเขียนสัญลักษณ์ เพราะมันไม่มีสัญลักษณ์ เข้าใจป่ะ โอเค
แต่
อ่ะ ทีนี้มาดูต่อ นะ มาดูต่อในข้อที่2นะคะ ให้นักเรียนเขียนรูปตามกำหนด นะคะ เขียนรูปนะคะ ก็คือเขียนโจทย์นะคะ ข้อ1เนี่ยลอกโจทย์แล้วก็วาดรูป นะอย่างเช่น จุด3จุดพร้อมตั้งชื่อจุดนักเรียนก็ลอกไป ข้อ1นะคะ ข้อ1นักเรียนลอกโจทย์จุด3จุดพร้อมตั้งชื่อจุดลอกโจทย์ด้วยนะคะ นะแล้วนักเรียนก็วาดรูปจุด3จุดพร้อมตั้งชื่อจุดเช่น
กูยังไม่หมด
นักเรียนก็จุดก
ยังไม่
จุดอะไรคะขอ คอแค่นี้ เข้าใจไหม นะคะ
เข้าใจค่ะ
ให้ทำข้อข้อ1ทำไปแล้วข้อ1ข้อ3ข้อ ให้มีจุดคอร่วมกัน ข้อ6ข้อ7มีข้ออะไรบ้างนะ1 3 6 7
2 7
วงยัง
ลงแล้วค่ะ
เตือนคุณหน่อยเดี๋ยวก่อนนะมีข้อ1
3 6 7 7
3 6 6กับ7เนาะ
เจ็ด
แป๊บหนึ่ง ข้อ1ใหญ่มีข้ออะไรบ้าง
ข้อ 1 2 ข้อ 1 2 2 5 6 7
ข้อ1 1 2 5 6 7โอเคเปิดหน้าต่อไประนาบและรังสี
8
เปิดหน้าที่208เปิดหน้าที่208ระนาบและรังสี ใครที่ไม่มีหนังสือไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูจะลงให้ในไลน์กลุ่ม นะคะลงกันบ้านให้ในไลน์กลุ่มลงรูปเมื่อกี้ในไลน์กลุ่มนะคะแล้วนักเรียนส่งในอัลบั้มนะคะเวลานักเรียนส่งเนี่ย นะ นักเรียนสามารถจะพิมพ์ชื่อลงไปในภาพของนักเรียนพิมพ์ชื่อนักเรียนน่ะเข้าใจป่ะใครที่พิมพ์ไม่เป็นให้หากระดาษใบน้อยนะคะเขียนชื่อเลขที่ชั้นลงไปนะคะแล้วก็วางใกล้ๆกับภาพของหนูอะ วางใกล้ๆสมุดหนูแล้วค่อยถ่าย เข้าใจป่ะ โอเคนะ มาดูระนาบและรังสีนะคะ ระนาบคืออะไรระนาบเป็นพื้นผิวแบนเรียบนะคะไม่มีความหนา แผ่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะมีลักษณะเป็นระนาบนะดังรูปนะ พื้นผิวของหนังสือหน้านี้ นะคะอันนี้เป็นระนาบ พื้นผิวของโต๊ะเป็นระนาบนะคะ เป็นตัวแบบแสดงระนาบซึ่งแท้จริงแล้วเป็นพื้นผิวแบนเรียบ สิ่งของต่างๆในชีวิตเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระนาบเท่านั้น อ่ะมีอะไรเป็นระนาบมั่ง ในชีวิตประจำวันมีอะไรเป็นระนาบมั่งเอาเปิดไมค์
พื้นค่ะ
อ่ะพื้นมีอะไรอีก
สายไฟครับ
กระเบื้อง
สายไฟเหรอ
กระเบื้อง
ถนนครับ
สายไฟมันเป็นถนนใช่
เก้าอี้ค่ะ
เก้าอี้ ได้พื้นเก้าอี้มีอะไรอีกเป็นระนาบโต๊ะใช่
โต๊ะค่ะ
ตู้เย็นหรือเปล่าคะ
ตู้เย็นประตูตู้เย็นอย่างนี้นะกระดาษเอาใช่โอเคเอาพอนะคะอันนี้คือระนาบนะ สายไฟไม่ใช่นะลูกสายไฟไม่ใช่ระนาบเนาะสายไฟเป็นเส้นเนาะ นะคะเอามาดูคำว่ารังสี นะคะรังสีเป็นส่วนของเส้นตรงนะคะที่ข้างหนึ่งมีจุดปลายนะรังสีจึงมีจุดปลายข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งต่อออกไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด นะรังสีมันก็คือด้านหนึ่งของส่วนของเส้นตรงอะลูก อันนี้คือรังสีนะเส้นทึบนะคะเส้นประไม่ใช่นะคะ คือถ้ามันมีลูกศรสองข้างมันคืออะไรลูก เส้นตรงที่มี
เส้นตรงครับ
ถ้ามีลูกศรสองข้างคือเส้นตรงแต่ถ้ามีลูกศรข้างเดียวเราเรียกว่าอะไรคะ
รังสี
รังสีนะคะถ้ามีลูกศรข้างเดียวนะคะเราเรียกว่ารังสีนะอ้าวมา ดูการเขียนชื่อนะคะ อันนี้นะคะเส้นรังสีอันนี้นะคะ เขียนชื่อเราก็เขียนชื่อที่ จุดปลายข้างหนึ่งนะคะแล้วก็ที่ลูกศรข้างหนึ่งนะคะอ่านชื่อนะคะเราจะอ่านชื่อ ตามจุดทั้งสองเริ่มต้นจากจุดปลายก่อน นะเริ่มต้นจากจุดปลายก่อนนะคะรูปที่หนึ่งอ่านว่ารังสีผอพอเห็นไหม จากจุดก่อนแล้วค่อยไปที่ลูกศรนะคะอันนี้อ่านว่ารังสีผอพอนะคะรูปที่สองเราอ่านว่ารังสีอะไรลูก
นอรอครับ
รังสี
นรอนะคะอ่านจากจุดก่อนแล้วค่อยไปที่ลูกศรนะคะ สัญลักษณ์เราจะเขียนด้วยนะภาพแรกเนี่ยเราจะอ่านว่าเราจะเขียนว่าผอพอ นะคะผอพอแล้วก็มี สัญลักษณ์รังสีเห็นไหมลูกนะคะมีลูกศรข้างเดียวนะคะ ภาพด้านล่างนะคะเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นรอ นะแล้วก็มีสัญลักษณ์รังสีด้านบน โอเคไหม โอเคนะ อ่ะมาดู แบบฝึกหัดของเรานะคะ เขียนสัญลักษณ์แสดงรังสี นะคะอ่ะคุณครูยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อ ข้อที่1ข้อที่1นักเรียนลอกโจทย์นะคะ ก็คือแค่วาดรูปแค่นั้นนะคะ ตรงนี้คือกอไก่ ขอไข่ นะอ่ะนักเรียนก็เขียนสัญลักษณ์ ไปเลยว่าอะไรคะ เขียนว่าแสดงด้วยสัญลักษณ์ แสดงด้วยสัญลักษณ์ อะไรลูก สัญลักษณ์อะไรคะ กขอ แล้วก็ รังสีแบบนี้ ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ เอารูปทั้งหมดรวมทั้งตัวอย่างเนี่ยนะคะ ใส่ในไลน์กลุ่ม นักเรียนจะได้มีตัวอย่าง นะคะ ใครจดตอนนี้ไม่ทันไม่เป็นไร เข้าใจเปล่า ตอนนี้ดูตามครูก่อน ยังไม่ต้องจด นะคะ เดี๋ยวคุณครูแคปรูปภาพทั้งหมดเนี่ยลงไปในไลน์กลุ่มนะคะ โอเคนะ อ่ะ ข้อนี้ทำ3ข้อไหวไหม
โอเคค่ะ
1ใหญ่ทำ3ข้อเลยนะ
ไหวค่ะ
เนอะมันไม่ยากเนาะ 1 2 3เอามาดูข้อ2ใหญ่นะคะ เขียนรูปตามกำหนด นะ ข้อ1รังสีมน นะคะ นักเรียนก็วาดรูปรังสีมน ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อ2ใหญ่ครูขอสั่งหมดเลยนะ1อันเนี้ยวาดรูปแค่วาดรูปเฉยๆนะคะข้อ3เนี่ยรังสีกขอและรังสีกคให้มีจุดปลายร่วมกัน ก็คือจุดกร่วมกันนะคะ เอาลองทำมาดูเดี๋ยวครั้งหน้าเฉลย โอเค งงไหม งงไหมลูก เดี๋ยวครูขอแคปหน้าจอหน่อย
จ้ะ อะ
มีตรงไหนใครคิดว่าจะทำไม่ได้มีไหมลูก
ข้อสองใหญ่ข้อสามครับ
ข้อ2ใหญ่ข้อ3อ่ะมาดูนะคะ รังสีกคกขและรังสีกคมีจุดปลายร่วมกันนะคะอย่างเช่น อันนี้ข้อ3นะกข อ่ะคุณครูวาดรังสีกขก่อน ด้านหนึ่งเป็นก ด้านหนึ่งเป็นข นะคะ อันนี้คือรังสีกข แล้วก็รังสีกคใช่ไหมลูกนะคะให้มีจุดปลายร่วมกันจุดปลายก็คือจุดก นะคะ ก็เป็นแบบนี้ แบบนี้ เข้าใจไหมลูก แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะลูกวันนี้แค่นี้นะคะ แล้วก็ทำกันบ้านมานะคะส่งไปในไลน์กลุ่มนะเดี๋ยวคุณครูตั้งอัลบั้มให้ โอเคเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะลูกออกได้เลยค่ะ
ครู คะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ